เจ้ากิ้งก่าซิลเวอร์ยังคงทำหน้าที่ไล่จับแมลงหน้าบ้านของเจ้าจอมวุ่นวายอยู่ในทุกวัน และในช่วงหลังๆก็ชอบเฝ้ามองเจ้านกพิราบสีขาวที่บินมาเกาะต้นไม้ บินขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็คิดว่าเจ้านกพิราบก็มีอิสระดีจัง อยากไปไหนก็ได้ไป ก็บินไปตามใจปรารถนา เจ้านกพิราบมองเห็นว่าเจ้ากิ้งก่ามองตัวเองอยู่นาน ก็เลยบินลงมาถาม เจ้ากิ้งก่า เจ้ามองฉันทำไม เห็นมองฉันอยู่นาน มองแล้วมองอีก เจ้ากิ้งก่าก็เลยบอกว่า ก็อยากบินได้เหมือนเธอ จะได้ไปไหนต่อไหนได้ นกพิราบก็เลยบอกว่า ไม่ต้องบินได้เหมือนฉันหรอก เธอก็ไปได้เหมือนกัน เดินไป ปีนป่ายไป เธอก็จะไปถึงจุดหมายที่เธอต้องการ แล้วเจ้ากิ้งก่าก็เลยพูดออกมาว่า แล้วฉันจะไปไหนดี นกพิราบก็เลยบอกเป็นแนวทางว่า ไปในที่ที่เธออยากไป เรียนรู้ไปบนเส้นทางเดินที่เธอเลือก อาจเป็นเส้นทางที่เธอไม่คุ้นเคย เธอไม่รู้ แต่ก็จะเป็นเส้นทางที่เธอได้เรียนรู้ เปิดโอกาสให้กับสิ่งที่เธอไม่รู้ แล้วเธอก็จะพบสิ่งใหม่ เพื่อนๆ ที่ร่วมเดินทางที่เป็นเหมือนเธอ แล้วก็ร่วมมุ่งมั่นสร้างฝันกันต่อไป พอพูดให้แนวทางเสร็จ เจ้านกพิราบก็บินจากไป ปล่อยให้เจ้ากิ้งก่าได้ใช้เวลาครุ่นคิดในความหมายของการเดินทางของชีวิตที่เจ้าพิราบบอกไว้ ในขณะที่คิดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเรียกของเจ้าจอมวุ่นวายที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน จึงวิ่งไปเล่นกับเจ้าจอมวุ่นวาย ตามปกติที่เคยทำกัน แล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ ระหว่างเจ้าจอมวุ่นวายกับเจ้าซิลเวอร์ เป็นภาพความน่ารักระหว่างเด็กผู้หญิงกับเจ้ากิ้งก่าตัวน้อยซิลเวอร์ ในเช้าวันถัดมา เจ้าจอมวุ่นวายก็กำลังไปโรงเรียน ก็เลยออกไปยังต้นไม้หน้าบ้าน ไปมองเจ้ากิ้งก่าเพื่อนเราหน่อยก่อนไปโรงเรียน แล้วก็บอกเจ้ากิ้งก่าว่า ฉันไปโรงเรียนก่อนนะ แล้วเจอกันตอนเย็นนะ ซิลเวอร์ แต่เด็กน้อยจอมวุ่นวายก็อดแปลกใจไม่ได้ ทำไมวันนี้เจ้าซิลเวอร์เหมือนโบกมือลาให้ ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ แล้วก็เดินทางไปเรียน ส่วนเจ้าซิลเวอร์ หลังจากได้โบกมือลาเด็กน้อยเพื่อนเราแล้ว ก็ตัดสินใจเก็บสัมภาระต่างๆใส่กระเป๋า แล้วตัดสินใจก้าวออกเดินทางครั้งสำคัญของชีวิต ก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าที่จะไป จะเป็นอย่างไร จะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไหม แต่ก็ตัดสินใจก้าวไป หนทางไกลหมื่นโลเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ ช่วงแรก การเดินทางก็ไม่ได้เจออุปสรรคอะไรมากมาย แต่ไม่นานก็ต้องผ่านเส้นทางอันแห้งแล้ง ร้อนระอุ บ่อน้ำสักนิดก็ไม่มี เดินไปลิ้นห้อยไป ด้วยความร้อนและกระหายน้ำ แต่ด้วยความมุ่งมั่นก็ก้าวเดินต่อไป ผ่านดินแดนอันแห้งแล้งมาได้ ก็มาเจอดินแดนที่มีลมแรงมาก จนแทบจะเกาะกิ่งไม้ไว้ไม่อยู่ ใจก็ไหวหวั่นว่าตัวเองจะรอดไหม จะปลิวไปกับสายลมไหม พอลมเริ่มสงบ ก็ผ่านมาเจอดินแดนที่พายุฝนโหมกระหน่ำตลอดเส้นทาง หนาวก็หนาว จนแทบจะหันหลังกลับไปบ้านเพื่อนจอมวุ่นวายที่จากมา แต่ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวหัวใจนักสู้ ก็ผ่านมาจนได้ ย้อนกลับมาที่เจ้าจอมวุ่นวาย พอกลับมาจากโรงเรียน ก็มาหาเจ้าซิลเวอร์ไม่เจอ หาเท่าไรก็ไม่เจอ ก็มานั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ เจ้าซิลเวอร์ไปไหน ใครมาเอาเจ้าซิลเวอร์เพื่อนเราไป จนคุณพ่อต้องมานั่งปลอบและพูดคุยให้เข้าใจว่า เจ้าซิลเวอร์ออกเดินทางไปตามเส้นทางของตนเองแล้วลูก เราทุกคนต่างก็มีเส้นทางเดินของตนเอง ไม่ต้องเศร้าไปนะลูก เมื่อลูกโตขึ้น จบประถม จบมัธยม จบมหาลัย หนูก็ต้องเดินทางแยกไปจากเพื่อน ไปตามเส้นทางที่ลูกเลือก ซิลเวอร์เองก็คงตัดสินใจแล้ว เลือกเส้นทางเดินของตนเองไปแล้ว ชีวิตคือการเดินทางเรียนรู้ ซิลเวอร์เองก็ต้องไปเจออุปสรรคต่างๆ ทั้งร้อน ทั้งลม ทั้งฝน ที่ต้องฟันฝ่าไป แต่ก็ต้องมุ่งไปสู่จุดหมายของตนเองนะลูก เจ้าวุ่นวาย พอได้ฟังคุณพ่อบอก ก็สงบลง แต่ก็ยังเสียใจอยู่ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมคะ คุณพ่อ คุณพ่อก็ตอบว่า มีสิ สักวันหนึ่ง เราก็คงได้เจอเพื่อนเราอีกครั้ง เรามาส่งกำลังใจให้เจ้ากิ้งก่าซิลเวอร์ปีนป่าย เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางให้สำเร็จกันดีกว่า ขอให้เจ้าซิลเวอร์ปลอดภัย และเดินทางไปสู่เป้าหมาย ได้สำเร็จนะเพื่อน เด็กน้อยตะโกนสุดเสียงออกไป และเจ้าซิลเวอร์ที่อยู่ไกล ก็เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนจอมวุ่นวาย ส่งกำลังใจผ่านสายลมมาให้ได้ยินว่าแว่ว กิ้งก่ายิ้มแล้วตะโกนกลับ สู้เพื่อสู้เพื่อน ก่อนที่เจ้ากิ้งก่าจะเดินทางไปตามเส้นทางที่เห็นยอดเขาเป้าหมาย อยู่ไกลๆ แต่ไม่ไกลเกินใจไปถึง กิ้งก่าเพื่อนเรา EP 3 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ